วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องสุขุสุคนนะครับ เด้อหนองแสงชาเนลนะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ทางไปเอาบุญพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาบุญนำกันเด้อ สาธุบุญนำกันก็แล้วกันนะ ภาคเช้านะ ไปหล่อพระนะ ไปทำบุญหล่อพระนำเพิ่นนะ ภาคบ่ายๆ มา บางเพิ่งจะกลับมาจากวัดนี่ก็ไปทอดเทียนพรรษาเนาะ เพิ่นช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา หลายหม่องหลายที่หลายหม่องหลายแก่เพิ่นก็มีการทอดเทียนนะครับ โดยเฉพาะมื้ออื่นหรือว่าพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีการทำบุญที่วัดแต่ละวัดใกล้ๆ บ้านของพี่น้องนั่นแหละเนาะ แล้วแต่นะครับ ทำบุญเข้าพรรษานะพี่น้อง ปีหนึ่งก็สิมีเข้าพรรษาอยู่เทื่อเดียว สำหรับชาวพุทธของเรานะครับ มันวันอาสาฬหบูชา แม่นบ่ล่ะพี่น้อง อาสาฬหบูชาล่ะ จำบ่ผิด <laughs> นะครับ วันเพ็ญเดือน 8 นะครับ กับมื้ออื่นนะครับ พี่น้องก็ร่วมกันอยู่ที่วัดนะครับ ใกล้บ้านของพี่ของน้องนั่นล่ะนะครับ หลายหม่องหลายที่หลายหม่องหลายแก่นะครับ ชาวพุทธของเฮาเพื่อเป็นการสืบทอดพุทธศาสนา ซึ่งอยู่คู่กับโลกเฮามา 2,568 ปีนี้แล้วพี่น้องเนาะครับ เอาจั่งใดก็ไปทำบุญนำกันนะครับ สำหรับมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปบุญก็มาฟังแนวทางซะก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกัน หลังจากที่ไปเอาบุญมาตอนพี่ตอนน้องเมิดมื้อนะครับ มื้อนี้ก็ได้เพิ่งจะกลับถึงบ้านนะครับ ภาคเช้าไปเทหล่อพระนะครับ หล่อพระพุทธปฏิมาปางนะ ปางชนะมารนะครับ และตอนบ่ายก็เพิ่งจะเสร็จนะครับ มาจากทอดเทียนพรรษานะครับ ในเขตเทศบาลนั่นแหละครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะ เอาบุญมาฝากพี่น้องสุขุสุคนนะครับ สาธุบุญนำกันก็แล้วกันเด้อ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมา ผู้ผ่านมาพ้อซั่นดอกว่า <laughs> เด้อครับ เอามาเบิ่งแนวทางนะครับ สำหรับงวดนี้ งวดวันที่ 17 โอ้ย พี่น้อง งวดวันที่ 16 เดือน 7 นะครับ ปีเดือนกรกฎาคม 2568 ก่อนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นำแนวทางสองอาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์ของวิ่งสายทหารใบแดงนะครับ แล้วก็ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ งวดก่อนเข้าปังๆ ด้วยกันนะครับ เต็มๆ นะครับ งวดก่อนนะครับ ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่น เอาก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนเป็นสิ่งที่ มีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อาศัยวิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านไปผ่านมากดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ เห็นว่ากระไดอย่าขี้ถี่หลาย <laughs> นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แจ้งเตือนไว้นำเนาะ สิบ่ได้พลาดคลิปที่ดีๆ โดยเฉพาะงวดที่ผ่านมา โอ้ เข้าหลายอาจารย์อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าแอดบ่ได้สรุปพี่น้อง แล้วออกแล้วก็เสยตังมังเลยเนาะ <laughs> นะครับ เพราะว่ามันช่วงทำนาพี่น้อง ช่วงนี้ก็เลย โอ้ย มันก็ให้เวลาค่อนข้างสิหาเทื่อก็ยากอยู่เด้นะครับ เอามาเบิ่งข้อมูลนะครับ สถิติย้อนหลังก่อนพี่น้องเนาะ เอาใส่ละ เดี๋ยวขออภัยพี่น้องเปิดผิด ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับ เห็นบ่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อนะครับ กะเพิ่นให้มานี่เห็นบ่ เข้าตรงๆเลยพี่น้อง 46 นะครับ 46 ตรงๆ วิ่งรูด 4 ผู้ใดวิ่งพี่รูดเข้าได้ถืกพี่น้องนะครับ เข้านะครับ วิ่งรูดก็ 4 เนาะ เข้ามาที่ 46 47 40 48 49 ว่ารูด 4 นี่คือบ่พลาดเลยเนาะ สองสามตัวนี่ก็ สามตัวนี่ก็เกือบพี่น้องเห็นบ่นี่ 546 มันออก 246 พี่น้อง มันออกตัวแทนนะพี่น้อง 2 แทน 5 5 แทน 2 นะครับ มันก็ออกมาที่ 2 นะครับ สำหรับคลิปงวดที่ผ่านมา เป็นการสรุปไปในตัวเด้อพี่น้องเด้อ สรุปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งไปในตัวสำหรับอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดที่ผ่านมา สำหรับงวดนี้มาแล้วนะครับ งวดนี้มาแล้วพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันละกันนะครับ สำหรับงวดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งกันละว่ากระได <laughs> นะครับ 16 เอ้า พี่น้อง <coughs> 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ พี่น้อง รูดคืออะไรงวดนี้ รูดที่ เดี๋ยวใกล้สิแล้ว เขียนให้มันแล้วก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิลืมอีกละนะครับ ผมเป็นคนขี้ลืมนะครับ <laughs> อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง อาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดนี้ให้มาที่รูดนะครับ วิ่งรูดนะครับ 2 เม็ดเดียวคือ 2 ด้วยพี่น้องเด้อ จับชุดได้ที่ 20 21 23 25 แล้วก็ 26 สิมาอยู่บ่พี่น้อง 25 มีผม ผู้คนแอดนี่มัก 25 กับ 23 นะครับ 25 กับ 23 เพราะว่า 23 นี่เป็นเลขรถผมนะครับ 25 นี่มักส่วนตัวเด้อพี่น้อง ชอบกะจัด ขัดกะผ่านพี่น้อง แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดก่อนเข้าเต็มๆ 46 ในวันนี้สิมาบ่พี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับพี่สำหรับน้อง ย้ำเตือนอีกทีนึงนะครับ ปีอื่นนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ วันอาสาฬหบูชานะครับ ก็เชิญชวนพี่เชิญชวนน้องเชิญชวนชาวพุทธทั้งหลายเนาะนะครับ ไปวัดไปวานำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จั่งใดเฮาก็เกิดมาร่วมชาติ เฮาก็ต้องทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน หรือว่าไปทำบุญกันก็แล้วกันนะ เพื่อนละคนอย่างขี้หลายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่สำหรับน้องชาวพุทธศาสนาเฮาก็ได้ว่านะครับ ผมกับโดยเฉพาะผมผู้หนึ่งก็เป็นชาวพุทธด้วยกันนี่พี่น้อง จั่งใดก็ไปนะครับ ช่วงเข้าพรรษานี่ไผสิหมานแน่นอน 3 เดือนนี่จะมีถูกสักจักเทื่อนะครับ แต่ว่าทางช่องของเฮานี่ เจ้าของช่องเนาะ กะว่าถูกเจ็ดเทื่อ เจ็ดเทื่อ ถูกมาแล้วสามเทื่อ ได้เงิน ถูกมาแล้วสี่ แม่นบ่ฮึ โอ้ ประมาณสี่เทื่อพี่น้อง แต่ว่าถูกบ่ได้เงินเทื่อหนึ่งก็ถือว่าบ่ถูกเนาะ นะครับ ถูกบ่ได้เงินเทื่อหนึ่งหมายถึงว่าซื้อแต่สามตัวนี่แหม <laughs> ซื้อแต่ลอตเตอรี่ มันมาออกสองตัวพี่น้องเอ้ย ซื้อทางบนมันมาออกทางล่างนั่นแหม นะครับ ซื้อ บ่แม่น ซื้อทางล่างมันบ่ออกทางบนซั่นดอกเนาะพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้เงินนะพี่น้อง เอาก็ถือว่าทางช่องเจ้าของช่องก็ถืกมาสี่งวดติดต่อ แต่ว่าได้เงินสามงวดพี่น้อง <laughs> นะครับ งวดนี้สิเป็นจั่งใดนะ เอ้า แคปหน้าจอไปแล้วพี่น้อง มาเบิ่งต่อไปกันเลยก็แล้วกันนะครับ มาดูต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับแนวทางของ <coughs> แนวทางของหยังก็วิ่งนะ วิ่ง วิ่ง วิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเบิ่งข้อมูลเดิมกับพี่น้อง ข้อมูลวิ่งสายทหารใบแดงนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เห็นง่ายบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ส่วนสิปืดพ้อเด้ ผมก็ได้หาเทื่อ สิใส่ล่ะพี่น้อง โอ้ย พี่เนาะ พี่เนาะ ข้อมูลงวดก่อนนะครับพี่น้องเด้อ วิ่งสายทหารบ่แม่นอีก เอา เห็นดีแลดีแลที่พี่น้องเอ้ย ยังสิละปืดหายากยากหาเทื่อก็ได้นะครับ นี่พี่น้องงวดก่อนนะครับ งวดก่อนวิ่งสายทหารงวดวันที่ 1 เดือน 7 นะที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่คักปานใดพี่น้อง เอา วิ่ง 5 นะครับ 10 ล้าน 5 มาล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น บ่มาพี่น้อง บ่มา <laughs> นะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ งวดใหม่เนาะ งวดใหม่ล่าสุดนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เต็มๆ จักเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางวิ่งสายทหารงวดนี้ วิ่งที่ 9 นะครับ 90 ล้าน 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น เพิ่นว่าแม่นคือบ่แม่นนี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ โชคดีจงเป็นของท่านนะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ เก้าสิมาบ่งวดนี้ ขาดเก้าไปรู้สึกว่าจักงวดเหรอ ตั้งแต่สัน เฮ้ย บ่ งวดก่อนก็มีเก้าได้ 91 เนาะ งวดที่ผ่านมา งวดก่อนๆ ไปมีหยังแน่เนาะพี่น้อง ครับ นี่ขาดเก้าไปจักงวดแล้ว เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนำเก็บก่อนพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ ขออนุญาตตามเก็บก่อนนะครับนะ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาบ่น้อยหน้านี่แหละ วางไปเลยเนาะ จังเห็นคัก <laughs> นะครับ ขาดเก้าไปอยู่สองงวดเนาะพี่น้องเนาะ ขาดเก้าไปอยู่สองงวด เก้าก็มาคั่นนะครับ จาก 309 แล้วก็มาเป็น 352 392 แล้วขาดเก้าไปงวดเดียวพี่น้อง 52 เนาะ 352 แล้วก็ 20 เนาะ ที่ขาดเก้าไปเหลือหั่นก็ ต่อมาก็มี 92 92 แล้วก็มา 91 นะครับ งวดสิมาสิมีเก้าบ่นะครับ ก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ สำหรับพี่สำหรับน้อง เอา สำหรับผู้เพิ่นเข้ามาใหม่พี่น้องนะครับ มาดูของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ งวดที่ผ่านมาบ่เบิ่ง เบิ่งให้เบิ่งแล้วนะพี่น้อง พี่น้องก็ไปเบิ่งย้อนหลังเอาเนาะพี่น้องเนาะ มาดูงวดที่ใหม่ งวดใหม่ๆ งวดที่จะถึงนี้พี่น้องนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ พี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็แคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้อง แคปบ่เป็นกะจดนะครับ <laughs> นะครับ เอากับพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ แบบสองรูดไปที่ 2 เม็ดเดียวคือ 2 นะครับ จับชุดได้ที่ 20 แบบ 20 21 23 25 แล้วก็ 26 เอาโชคดี จะเป็นของพี่ของน้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ เจ้าของข้อมูลอาจารย์กรกาฬสินธุ์ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลวิ่งสายทหารใบแดงนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะที่เพิ่นแบ่งปันมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องนะที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะ ให้พี่ให้น้องสุขุสุขคนครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขคนในงวดวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม 2568 เป็นงวดแรกของเข้าพรรษานะพี่น้อง งวดแรกของเข้าพรรษา 3 เดือน เอาสิถืกจักเทื่อพี่น้อง ภาวนาให้ถืกเมื่อสุคน เมื่อสุงวดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ